Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ มาพบกับการรายงานข่าวของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำวันที่ 13 ถึงวันที่ 19 มกราคม 2568 มีเนื้อหาที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ
วันที่ 13 มกราคม 2568 นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวพันธิวาพิทักษ์พิเศษ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวรัตนานาคแก้ว นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมการประชุมชี้แจงเงื่อนไข หลักเกณฑ์ วิธีการรับสมัคร และแนวทางการประเมินสถานประกอบการดีเด่น ด้านความปลอดภัยอาชีวนามัย ประจำปี 2568 ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนายศักดิ์สินตุลาธร หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมเป็นประธานในพิธีเปิด เวลาต่อมา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช จัดประชุมคณะทำงานพิจารณาประเมินคะแนน สถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พ.ศ. 2568 ประกอบด้วย ผู้แทนจากภาครัฐ ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในการประชุม วันที่ 14 มกราคม 2568 เวลา 6:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราชแห่งราชวงศ์จักรี พุทธศักราช 2568 เพื่อเป็นการรวมพลังศาสนิกชนทุกศาสนา ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันระหว่างศาสนิกชนต่างๆ ในจังหวัดนครศรีธรรมราช ณ ศาลาร้อยปี วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชายลีลาน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธี เวลา 9:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมพิธีรับพระราชทานพระพุทธสิรินธร เทพรัตน์มงคลภูวดลสันติ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ ห้องโถงชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช หลังใหม่ โดยมีนายสมชายลีลาน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธี วันที่ 14 มกราคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวปิยณัฐ อินทวงศ์ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ เข้าร่วมรับฟังการอบรมใช้งานระบบขอรับการสนับสนุนเงินกองทุน เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน และระบบติดตามการใช้เงินของผู้รับการสนับสนุนผ่าน Facebook Live โดยมีนายกันตพัฒน์ พงเทพ ผู้อำนวยการกลุ่มงานประเมินผลและรายงานกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน เป็นประธานในการประชุม วันที่ 14 มกราคม 2568 เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวสวรักษ์พรหมรักษ์ นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมเพื่อหารือเกี่ยวกับความสำคัญของการส่งกองทุนเงินทดแทนสำหรับแรงงานประมง เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันเกี่ยวกับกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องกับกองทุน ชี้แจงถึงประโยชน์ที่ผู้ประกอบการและแรงงานได้รับ และเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมหารือและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อพัฒนาการคุ้มครองแรงงานประมงให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น การประชุมจัดณห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีศูนย์อภิบาลผู้เดินทางทะเล สงขลาเป็นผู้จัดประชุม เวลา 11:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการกระทรวงแรงงาน จังหวัดนครศรีธรรมราช และเจ้าหน้าที่ ร่วมรับมอบน้ำมันเครื่อง PT Magnetron สำหรับรถจักรยานยนต์จำนวน 720 กระป๋อง ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชน เพื่อนำไปเปลี่ยนถ่ายให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ตามโครงการกระทรวงแรงงานร่วมกับจังหวัดนครศรีธรรมราช สร้างสุขซ่อมฟรี ฟื้นฟูผู้ประสบอุทกภัยหลังน้ำลด ณ บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชหลังใหม่ โดยมีนายสุวัฒน์ จันทร์สุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในการรับมอบ วันที่ 13 ถึงวันที่ 14 มกราคม 2568 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวชลิดาจันมณี นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมอบรมหลักสูตร แนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจ ต่อการบริหารงานบุคคล ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.โสภณ เจริญ ผู้อำนวยการหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีปทุม และนายพงษ์รัตน์เครือกลิ่น ผู้พิพากษา หัวหน้าคณะในศาลฎีกาเป็นผู้บรรยาย วันที่ 16 มกราคม 2568 เวลา 9:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวสิริวรรณ รัตนบุรี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมการขับเคลื่อนงานอาสาสมัครแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ 2/2568 เดือนมกราคม 2568 เพื่อให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ชี้แจงภารกิจและการดำเนินงานของอาสาสมัครแรงงาน ณ ห้องประชุมศรีปราชญ์ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช มีนางสาวนาราพร สุวรรณประเสริฐ แรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในการประชุมโดยมีผู้เข้าร่วมการประชุมจำนวน 53 คน วันที่ 16 มกราคม 2568 เวลา 13:30 น.นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายนางสาวกาญจนาคงศักดิ์ ตำแหน่งเจ้าพนักงานเงินและบัญชีปฏิบัติงาน เข้าร่วมการประชุมขอชี้แจงหลักเกณฑ์และปฏิทินการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน
ของหน่วยงานภาครัฐ
ประจำปีงบประมาณ 2568 และแนวทางการขับเคลื่อนแผนการปฏิรูปประเทศ ด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ การประกาศนโยบาย No Gift Policy จากการปฏิบัติหน้าที่ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมศรีปราชญ์ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายศรีธรรมราชแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในการประชุม วันที่ 17 มกราคม 2568 เวลา 7:20 น.นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวชลิดา จันมณี นิติกรชำนาญการ และนางสาวจารุวรรณขุนวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช มหาวิทยาลัยรามคำแหง หมู่ที่ 1 ตำบลท้ายสำเภา อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชายลีลาน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธี เวลาต่อมา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด โครงการให้ความรู้ด้านกฎหมาย และการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวให้แก่นายจ้าง สถานประกอบกิจการ และองค์กรภาคีเครือข่าย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 และมอบหมายให้นางสาวกาญจนาคงศักดิ์ ตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน และนางสาวปิยณัฐ อินทวงศ์ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ เข้าร่วมการประชุมรับฟังชี้แจงณห้องประชุมบงกชรัฐ โรงแรมทวินโลตัส ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสุวัฒน์ จันทร์สุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ เวลา 13 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมการประกาศเจตจำนงสุจริตของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านการสุจริต ผ่านวิดีทัศน์ทางไกล ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีเรือเอกสาโรจน์คมคาย อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน เวลาต่อมา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ 1 2568 เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน โครงการกิจกรรม และตามนโยบายที่สำคัญของกรม รวมถึงรับฟังปัญหาอุปสรรคจากการทำงานของหน่วยปฏิบัติ และหน่วยงานในสังกัด ผ่านวิดีทัศน์ทางไกล ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีเรือเอกสาโรจน์คมคาย อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในการประชุม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ ของสำนักงานของเรากันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
การดำเนินการตามนโยบายของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน